ลืมอาจารย์ราชัน
ด้วย
อำนวยอวยพรเมื่อตอนจะจาก เงินและทองหลายรามากล้น บริวาร มากมายหลายคน
มากมาย
ว่าต่างคน ถูกโศกโรคภัย ให้มีความสุขญาติโยมทั้งหลาย โลคาแผ่พาย ให้รวยสมใจ นะ โย
สาธุ
ม ทางหลอกทางพูด
ไวหน่อย
จนเหลือเปียกชายจีวร
คนข้างนอกแย่แล้ว
ไปทั่วแคว้น แดนดอน
อย่าอย่าอย่าถามนะ
วันนี้ยังจร มาเมืองสองแคว
แพรสองแพร
เทศเมืองนอก
นี่รักตากล้องเหลือเกิน
โยมเขาบอกว่ามันไกล
ไปไหนไปด้วย
แต่ฉันจำเป็นต้องไป เพราะคนไทยเขานับถือ
เราเป็นทีมงานเดียวกัน
ได้เงินสร้างวัดอยากให้โยมญาติเขาเรื่องลือ ขนาดฝรั่งยังพนมมือ ว่าเราคือบุตรมหาชน เทศเรื่องอะไร เทศได้เกือบทั้งหมดลำบาก
ลำบากลำบาก
ชีวิตคงเหนื่อยยากให้โยมไม่ใส่บาตรให้กิน
อ่า
เช้าเพลยกจ๋า ต้มมาม่าเป็นอาจิน
อาหารหลัก
ชีวิตแทบแดดิน มนกขมินนบินจร กว่าจะนอนบางตอนเทเสร็จ จนเด็ก
โอ้
ขึ้นรถกลับวัดยังนั่งเนึกหาเงินบูรณะ ปฏิสังขรณ์
เป็นชาวนาไม่ได้ซะแล้ว
กุฏิสร้างไว้ แทบไม่ได้ กลับไปนอน
ลม
ต้องละเห เรร่อน ธรรมสัญจรเรื่อยไป
โยม
เหนื่อย ใจ แทบขา
ยิ้ม ลายแสงจันทร์เนาะ แสงจันทร์หนวดผ่อง
เหนื่อย ใจ แทบขาด มีรถเป็นวัดมันช่างอึดอัดแค่ ไหน
นอนในรถนะเนาะ
โย ไม่ศรัทธาแล้วอาตมาจะอยู่อย่างไร
จ้า
ไป บางงานเงินไม่ได้
เพราะ
ก็ขอแรงไป เทศนา
งานเชียว
ชีวิตราชัน ต้องใช้เสียงนั่นแลกเงิน
ใช่
บางวันนั่งแหล จนเพลิน
ไง
ข้าวเพลวันนี้เราจะอดไม่นาน
อดอดอด
เหลียวมองทางไหน มีโยมคนใด ที่เมตตา
จ้า
หากสงสารอาตมา
ทำไงแล้วนะ
บอกโยมปีหน้าขึ้นราคาอีกห้าพัน
แต่ทำไมไม่พบไปกัน
สาธุ พระรักษาเทวดาคุ้มครอง
ไปแล้วเหรอ
รวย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 จ้า สาธุ และเห็นเต็มตา กลางจันเชอคนเก่าเราว่า
นั่นเชียว
ยายตา ทำนาสองคน
เสร็จแล้วไปเข้าลมเลย ยันลงแดดเล่น เราจะเวียนกันทั้งหมดสามรอบไม่ใช่รอบเดียวโยม จ้ะ
โบราณท่านกล่าวเอาไว้ดี ประเพณีของเราทุกคน ช่วยทำอนุรักษ์สุขล้น จะมีสุขมากโลดยามบั้นปลาย แกงเป็น เอาเป็นเอาเป็นเป็นเป็นบาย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 ตี ละทันตนจังอาโซโพนนอเป็นหนักเป็นนานี่จะคอนจะแก้วละจะแก่จะทำโดระบัวไม้บัวความมาดูงามตาในจะแก่ดำคิ้วดกก็แลดูงามสง่าในทางยศและทางย้อยก็แลดังพลอยมุกดามาแรงและประสังมา ได้พบกันก็หล่อนทำเอียงอายอ่อนนอนทำชายห่างเน
ที่งามดูงามระยับลายทองต้องไปประดับ นี่เหมือนเครือวานแก้วแหวนเงินทองล้วนของสำคัญจะแก่เป็นท่านนางมโนรา
ละตั้งแต่ปีละเป็นเกิดกายนะดูว่าดูว่าก็ดูกว้างดูใหญ่นะประดับด้วยปาลีระบุนระบงแลดูรีบรีบก็เอาบางแย่ขยายบางบานนะระบายได้ดอกบัวรวงก็บางโรยนะรู้นะให้รุกรวง ว่าเกสรชวง ให้เกลื่อนชนนะนั่นฝูงฟ้าเออว่ามันชาชาติไอ้บางก็ว่าไอ้วุ่นวุ่นวดวาดดูเวียนวนแล้วก็บาง รับดังๆยิ่งดังยิ่งรวยเอาของมาก่อน โอที่สอง ดังกว่านี้ยิ่งดังยิ่งรวยเอาของมา โอที่สาม ของมา อีกสองครั้ง สตางค์เก็บมาเป็นขวัญถุงนะโยมเนอะ เอาที่เขาโกยนะโยมนะอย่าที่ก็เสียบต้นกล้วยเนอะ อันนั้นเอาไว้สร้างโบสถ์ สาธุ หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัย ขอให้ร่ำขอให้รวย รวยอย่าได้หยุดรวยอย่าได้หย่อนรวยอย่าได้พักผ่อนในการรวย ขอให้โยมเป็นโรครวยรักษาไม่หายทุกคนทุกท่านเถิด
สาธุ รวยเรื้อรัง
อ้าว แลอวยพร โยมอยากฟังแหละเยอะๆ
ครับ ทำไงเอ่ย อยากฟังอะ
แต่แต่มันก็ไม่มีเวลาแล้ว
เอางั้นนะ
โยมก็บอกว่าร้องเลยคนที่นี่พูดน่ากลัวเนาะเอาเลยวะ
เอาเลยเอาเลย เออเลือกเลยโยม เออ
คนวัดโบสถ์ก็พูดงี้เอง
ก็อย่างนี้แน่คนบ้านผมก็พูดงี้แน่
เออเอาเอาขึ้นมา
โอ้ โอ้ โอ้
เอามาลำถวายแม่โพสพกันไป เออจะได้เป็นมิ่งเป็นขวัญให้กับโยม ตามสบาย
เจริญพรสุนทรพรสจากมธุรส ขอเรียบเรียงก็กล่าวแต่เพียงคำอวยพรให้คุณโยม
เอามาถวายแม่โพสพกัน
ขอให้คุณโยมมารับเอาพรจากพระเสียก่อนสักสี่ประการให้อายุยืนยิ่ง
แม่เอา เอาว่าตามสบาย
อายุยืนยิ่งชายหญิงยืนยงเกินร้อยอย่าลงให้เลิศสล้นบุญช่วยค้ำชูให้อยู่ยืนชนลูกหลานเล่นล้นเต็มบ้านเต็มเรือนทั้งโรคร้าย
มองกว้างเฮ้ มองกว้างมองกว้าง
ทั้งโรคร้ายอย่าแผ่วพานแข็งแรงสำราญอย่ามีใครเหมือนให้อยู่ดีกินดีทุกปีวันเดือนนะเป็นลมพอเรือนอย่ารู้รอยลา วันละผิวพรรณ วันนะผิวพรรณดุจดังจันเพ็ญสุขดวงลอยเด่นที่เหนือฟากฟ้าให้ผิวผ่องผุดดุจทองฉาบทา เหมือนเทพธิดาผิวผุดสันดีสุขะความสุขจะได้ทุกโศกโจรร้ายภัยโลกจงหลีกหลบลี้เงินทองหลักฐานถึงขั้นเศรษฐีที่ดินใช้ดีที่ดินชั้นดีให้ไรนา อุดมลาภยศหลั่งไหล ดังสายธารายศศักดิ์หันษาให้สูงเหมาะสมปัจจัยทั้งสี่อย่างดีอุดมชนชอบกล่าวชมมาทั้งยิ่งชา
รวยแหวนเพชร ให้รวยแหวนเพชรนะคนละเจ็ดกะลัดให้มีสมบัติจนทั่วบอมเบย์หรือจากหากิน หรือจากหากิน
อ่าเต้นอย่างคนนั้นน่ะ
ให้กินทะเลไก่มีเรือตังเกเรือเมเรือยนต์
เรือยนต์ว่าสุขแท้ให้ลำให้รวยอย่าเจ็บอย่าป่วยให้รวยทุกคนให้โยมทุกท่านนั้นอย่าเจ็บอย่าจนให้บุญกุศลจงดลบันดาล
บุญกุศลจงดลบันดาลให้มีพละ กำลัง ให้มีพละกำลังบันดาลทางป่านเดือดจากทางนี้คุณยอมจ้ากำลังปัญญาขอให้แยบยนเรื่องทุก ทั้งหลายเกิดหนาบางหนทางไกลไกล เป็นอะไร ทุกสิ่งอัน ให้มีปัญญา ท่านนี้มีปัญญาละเหมือนพระสารีบุตรให้ผิวผ่องผุดประดุจจันทรและอีกพละกำลังขอให้คงมันให้เรืองนิรันดร์เหมือนพระโมคคัลลาอีกทั้งลาภยศปรากฏมีให้เหมือนพระสิวลีนี่คุณยอมจ้า
เหมือนองค์อนุชามีนามชายาว่าพระอานนท์เมื่อโยมทำนาก็ขอให้โยมรวยข้าวข้าวเหนียวข้าวเจ้าให้เม็ดข้าวลำไย ลำไย ให้รวยทุกคนญาติโยมหญิงชาย
รวยกันมากมาย สุขจะพัน นารนา
จบแล้วโยมจ้าพระตองแลลา เอาคุณโยมจ้าพระตองแลลา เเร็วอย่าช้าพระต้องลาโยมไป ถ้าโยมนี่อยากมีสุขให้ลุกขยับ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 ปัจจัย
ใจ
มานั่งลงเอ้ยกันอยู่ตรงหน้าบอกต้องลองแลลา โยมทั้งหลายบอกว่าพาลาแล้วแต่เวลาไม่รับแล้วมีโอกาสก็จะกลับมาวัดหนองขอนใหม่แต่วันนี้จำใจพระต้องจำจร
รอดแล้ว
โยมจงรับพรกันก่อนจะไป
ข้าวเหนียวปลาเกลือ
และขอให้มีความสุขและกันทุกทุกท่านได้ข้าวเหนียวปลาเกลือนั้นกูสบายใจ
เอ
ถึง้แม้วันนี้ไม่ได้ฉันเพลเดี๋ยวไปเล่นตอนเย็นข้าวเหนียวปลาเกลือก็ได้
ย ไม่มีแล้ว
แหมไม่มีอะเห็นได้ไปทีไรกินก่อนถูกทุกที
ตอนเพล ก็กินด้วยกันนั่นแหละนะ
บอกคุณโยมเจ้าคุณโยมฉันว่าลาแล้วลาฉันพลานชายขอบคุณเจ้าภาพนิมนต์มาสอสมคุณนี้นาให้รวยได้หลายขอบคุณและข้าข่าวนิมนต์มาสอทรัพย์สมคุณนาให้รวยหลายขอให้เจ๊กร ขอให้เจกรและเจมุกและขอให้หมดทุกข์หมดโรคภัยขอให้รวยทุกวีรวยทุกวันให้มีเงินพันล้านไม่รู้ว่าพอไหม
อ๋อ
ขอให้มีพันล้านว่าพอไหม ขอให้ร่ำให้รวยได้โยมฉันต้องลาแล้วลาฉันพระลานชายพาจะจากโยมไปใจกระตายกระสับ ลาแล้วลาไม่รับจะกลับ